สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับยายตุ๋ยคนขอนแก่นในเคมบริดจ์ ก่อนที่ยายตุ๋ยจะพาไปดู ความภาคภูมิใจในการที่ได้เป็นยูทูบเบอร์ มาดูดอกไม้ยายตุ๋ยก่อนนะคะ ดอกไม้ที่เอาให้ดูวันนั้น คือเขายังไม่บานเนาะ แต่วันนี้ก็มีบานหลายช่อแล้วนะคะ มีแต่ช่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ได้หลายช่อแล้วค่ะ นู่น หลายช่อแล้วนะคะ พอดอกสีขาวเริ่มจะบาน ดอกสีเหลืองก็เริ่มจะโรยนะคะ เห็นไหม ใครจำได้หรือเปล่าที่ยายตุ๋ยพามาทำคอกปลูกผักอ่ะพี่น้องจ๋า นี่เห็นคอกปลูกผักยายตุ๋ยไหม คือคอกปลูกผักที่ยายตุ๋ยทำแต่ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ ที่เห็นเป็นเอ่อต้นเล็กๆอ่ะคือมันจะเป็นผักอีหินเนาะ เนี่ยน่าจะเป็นผักผักอีหินนั่นแหละ แล้วก็จะเป็นพวกสวิตชาร์ตนะคะ แต่จริงๆแล้วยายตุ๋ยก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรหรอก เพราะว่าเอาดินมาใส่เอาไว้ให้มันให้มันอยู่ตัวก่อน ก็เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดูว่าสิ่งที่เอ่อยายตุ๋ยบอกว่าภาคภูมิใจในการได้เป็นยูทูบเบอร์คืออะไรเนาะ ก็นี่แหละ ไอ้บ่อตรงเนี้ย คอกตรงเนี้ยยายตุ๋ยก็เตรียมเอาไว้สำหรับสิ่งนั้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ และสิ่งที่ยายตุ๋ยพูดถึงนั่นก็คือสิ่งนี้นะคะ นี่อยู่ในถุงเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเทออกมาให้ดูนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นหัวหอมนะคะ หัวหอม หัวหอมแบ่งบ้านเราอ่ะพี่น้องจ๋า และนี่ก็เป็นผักชีเนาะ ผักชีจีน ผักชีจีน แล้วก็อันนี้อยู่ด้านในนี่ยายตุ๋ยยังไม่ได้แกะดูนะคะ เป็นน่าจะเป็นผักคะน้าหรือเปล่า อันนี้คือจากเพื่อนยูทูบเบอร์นะคะ ที่น่ารักนะคะ ก็คือป้าชนนะคะยายตุ๋ยสั่งซื้อนะคะ แต่ป้าชนไม่เอาตังค์สักบาทหนึ่งเลยนะคะ น่ารักมากเลยป้าชนเนี่ยอุตส่าห์ซื้อมานะคะ จากเมืองไทย ส่งมาให้ยายตุ๋ยฟรียายตุ๋ยบอกว่าให้ส่งเลขบัญชีมายายตุ๋ยจะโอนเงินไปให้ป้าชนไม่เอานะคะ ก็ขอบคุณป้าชนมากๆนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะหาโอกาสปลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเมล็ดพันธุ์ตา สาม เอ อันนี้จะเป็นผักกาดหอมนะคะ ผักกาดหอม เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาไปปลูกในในคอกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดแมงลักนะคะ แมงลักป้าชนซื้อมาจากเมืองไทยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพา เนี่ยเป็นโหระพาป้าชนซื้อมาตั้งหลายบาทเนี่ยบอกให้เอาเอ่อบัญชีเลขที่บัญชีมาให้ยายตุ๋ยโอนเงินให้ก็ไม่ยอมป้าชน อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวเดี๋ยวยายตุ๋ยจะปลูกเลยเพราะว่าชอบมาก อันนี้จะเป็นผักกวางตุ้งนะคะ มองเห็นอยู่ มองเห็นอยู่ข้างในยายตุ๋ยยังไม่ได้แกะ อันนี้ เดี๋ยวนะยายตุ๋ยแกะดูก่อนว่าอันนี้คืออะไร อ่า เห็นแล้วยายตุ๋ยแกะออกมาดูแล้ว อันนี้คือ เอ่อ ผักกาดเขียวนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ผักกาดเขียว ผักกาดเขียวนี่ก็คือเอามาทำผักดองนี่อร่อยนะคะ ผักกาดเขียว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดคะน้านะคะ เยอะมาก ป้าชนให้มาเยอะมากนะคะ เนี่ยเดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องปลูกนะคะ แล้วก็หอมเนี่ย มันมีรากขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ น่าจะส่งประมาณ ประมาณสี่วันมั้ง กว่าจะมาถึงยายตุ๋ย มันอยู่ในกล่อง มันคงจะอบ มันคงจะร้อนนะคะ ก็กลายเป็นราก เดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องเอาไปปลูก เอาไปลงดินนะคะ นี่ อันนี้ก็เมล็ด แล้วก็ยังมีอีกนะคะ ยังมีอีกเจ้าหนึ่ง จากกัลยาณมิตรที่ดี จากเพื่อนยูทูบเบอร์นะคะ อันนี้ก็คือของป้าชนนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาให้ดูอีกว่ามีของใครอีกนะคะ นี่อยู่ในถุง อยู่ในถุงใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักเป็นต้นเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาออกให้ดูนะคะ แล้วก็ยังมีนี่อีกนะคะ นี่มีเป็นต้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู อันนี้ก็คือจากลัดดาชีวิตในต่างแดนนะคะ อันนี้นะคะ พี่ลัดดานะคะ ให้ยายตุ๋ยมาวันนั้นแหละ วันที่ไปเที่ยวงานไทยกัน ไปเที่ยวงานไทยกัน แล้วก็หอบหิ้วผักมาให้ยายตุ๋ยด้วย เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ผักชีฝรั่งเนาะ หรือผักฟันเลื่อย มันมีดอกแล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแมงลักเนาะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาลงดินนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มจะเหลืองแล้วเนาะ แมงลัก พี่ระดาเขาปลูกใส่กระถางเดียวกันมา อันนี้ก็จะเป็นใบชะพู นี่เริ่มจะงามแล้วใบชะพู อันนี้อยู่ในกระถางเนาะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องไปแยกออกนะคะ นี้ อันนี้จะเป็นผักแพรวใช่ไหมคะ อันนี้ผักแพรวเนาะ อันนี้พี่ระดาเขาปลูกใส่กระถางมาให้ และอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นผักเสี้ยนฝรั่ง ผักเสี้ยนฝรั่งก็จะมีเมล็ดอยู่ในกระป๋องนี้เนาะ และอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมป่านะคะ หัวมันยังอยู่ใต้ดินอยู่นะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเก็บออกมา และอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะพี่น้องเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ข้าวตองหรือว่าอะไรนะยายตุ๋ยเรียกผิดหรือเปล่า คาวตองใช่ไหม ใช่ป่ะคะ <laughs> ยายตุ๋ยจำไม่ได้ พี่ระดาเขาบอกแล้วแหละ แต่ยายตุ๋ยจำไม่ได้เนาะ เนี่ย คาวตอง ถ้ายายตุ๋ยพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ และอันนี้ นี่ ตอนแรกยายตุ๋ยนึกว่ามันเป็นไทม์มันไม่ใช่นะคะ นึกว่าเป็นสมุนไพรของฝรั่ง แต่ไม่ใช่ค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆกับ ผักกะเพราเลยค่ะ คล้ายๆใบกะเพรากลิ่นมันหอม อันนี้คือพิรดาเขาไปซื้อจาก เนี่ย เขาไปซื้อจากห้างนะคะ มันจะ มันจะเป็นบาโซนะคะ ที่ เขาขายเนาะ และนี่ก็จะมี ผักชะพูใบชะพูอีกนะคะ และนี่ก็คือผักกระถินนะคะ พี่ระดาเขาบอกว่า เขาได้เมล็ดมาจากเพื่อนนะคะ เขาก็เอามาหว่านเอาไว้แล้วมันเกิด เขาก็เลยแยกมาให้ยายตุ๋ย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอา ไปใส่กระถางใหญ่นะคะ และนี่ก็คือผลงานของ ที่ยายตุ๋ยบอกว่าทำ YouTube ถึงแม้ว่าเราจะได้เงิน แต่ก็ได้ไม่มาก แต่ได้น้ำใจได้เพื่อน มากกว่าสิ่งอื่นใดนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ พี่รัตดาแล้วก็ป้าชนนะคะ เนี่ยเมล็ดพันธุ์ผักของป้าชนยายตุ๋ยก็ จะเอาไป ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ จะไปปลูกไว้ในคอกของยายตุ๋ยนี่แหละ ด้วยความที่ยายตุ๋ยเป็นคนเสียดายอ่ะพี่น้อง ก็จะ ไม่ถอนทิ้งนะคะ ไอ้ผักต้นเล็กๆที่มันขึ้นมา ก็จะปลูกอย่างอื่นทับไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักกุยช่ายที่ยายตุ๋ยปลูกเอาไว้ ประมาณสองแถวเนาะ จะปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาหัวหอมแบ่งที่ป้าชนให้มาน่ะเอามาลงนะคะ รดน้ำให้มัน ให้มันชุ่มก่อนเนาะ ค่อยเอามาลง ดินจะได้ไม่ไม่แข็งเนาะ หัวหอมก็คงจะปลูกได้ประมาณ สองแถวพอดีแหละ ปลูกเอาไว้ใกล้ๆกันกับ ใบกุยช่ายนี่แหละ ผักอย่างอื่นมันจะขึ้นมาก็ให้มันขึ้น เดี๋ยวพอมัน ต้นมันโตอีกนิดนึงยายตุ๋ยก็จะมาถอนไปกิน มันจะมีผักอีหินด้วย ผักสวีทชาร์ตต้นเล็กด้วย นี่ยายตุ๋ยแช่น้ำเอาไว้ ต้องแกะออกเป็นหัวอย่างนี้เลยนะคะ แกะออกเป็นอย่างนี้เลย ยี่สิบ ยี่สิบหัว ยี่สิบหัวก็จะปลูกสองแถว แถวละสิบหัว เอา ไม้มา กะเกณฑ์เลยนะคะ พี่น้องคะ แถวมันจะได้ตรงเนาะ แถวละสิบ จะทำสักสองแถวเนาะ มียี่สิบหัวยายตุ๋ยก็จะปลูกไปเลยนะคะ นี่เอาเสียบไปเลยนะคะ เสียบลงไปอย่างนี้เลย อาชีพเก่ายายตุ๋ย เมื่อก่อนเนี่ยอยู่บ้านยายตุ๋ยก็ปลูกหอมขายนะคะ เหลืออีกสิบหัวเดี๋ยวยายตุ๋ยจะปลูกอีกแถวหนึ่งนะคะ จะเอาไอ้เนี่ยเม็ด ผักคะน้าเนี่ยเอามาโรยเลยนะคะ แล้วก็จะเอาเมล็ดผักชีลาวเอามาโรยเลยนะคะ หว่านลงไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเมล็ดของคะน้านะคะ เดี๋ยวจะเอาดินนะคะ กลบเมล็ดมันสักหน่อยหนึ่ง ดินปุ๋ยนะคะ อันนี้ เกิดอยู่ในแปลงเดียวกันนี่แหละ เป็นสิบสิบชนิดช่างหัวมัน <laughs> ช่างหัวมัน <laughs> ตอนนี้ยายตุ๋ยก็หว่านเมล็ดไปแล้วนะคะ เอาน้ำมารดแล้วก็จะเอาตาข่ายมาคลุมเอาไว้ นกจะได้ไม่มาเขี่ยดินยายตุ๋ยเนาะ เหลือพวกเมล็ดพวกนี้เดี๋ยวยายตุ๋ยจะทำเอ่ออีก อาจจะไปปลูกใน greenhouse นะคะ อันนี้ ปลูกใน greenhouse และของพี่ลตาก็จะเอาไปใส่กระถางนะคะ พวกนี้ ปลูกเสร็จเรียบร้อยก็จะคลุมเอาไว้อย่างนี้นะคะ เวลารดน้ำยายตุ๋ยก็จะลดลงไปเลย เพราะว่ามันเป็นตะข่ายเนาะ รดน้ำผ่านได้เลยสบายๆ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งมาดูกันนะคะว่าเมล็ดผักที่ยายตุ๋ยหว่านเอาไว้มันจะงอกขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ก็กุยช่ายก็เริ่มจะงามแล้วค่ะ ปลูกเอาไว้เมื่อสี่ห้าวัน กุยช่ายที่เอาออกจากกระถาง ราสเบอร์รี่ก็ยังไม่หมดนะคะ นึกว่าหมดก็ยังไม่หมด วันนั้นอ่ะยายตุ๋ยก็พาพี่ละตาเข้ามาเก็บหลังจากงานไทย <laughs> มาลุยตอนค่ำๆนะคะ มองไม่ค่อยเห็น มาลุยตอนดึก มองไม่ค่อยเห็น ก็ยังมีให้เก็บอยู่นะคะ นี่ลูกใหญ่ๆก็ยังมีอยู่ ยังฉ่ำอยู่นะคะ แบล็คเบอร์รี่ก็เต็มเลยพี่น้อง นี่ยังเยอะอยู่นะคะ แบล็คเบอร์รี่ ลูกเอลเดอร์เบอรี่ก็เริ่มดำแล้วนะคะ นู่น นกมันก็ชอบกิน เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเก็บแบล็คเบอร์รี่สักนิดนึง เอาไปเอาไว้ให้พ่อใหญ่กินกับอาหารเช้า เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ